สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตามมาติดๆนะครับสำหรับเบิกกรีดยางนะครับแล้วก็มีเทคนิคดีๆนำมาเสนอแนะกับเพื่อนๆ เพื่อได้ชมและนำไปปรับใช้ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปชมเนื้อหานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่สมพรออกคลิปไปนั้นๆนะครับ ทางช่องนะครับหลายๆ คนที่เข้ามาร่วมมือกับสมพรนะครับแล้วก็ปรึกษากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สมพรจะแนะนำก่อนเลยว่าตัวของสมพรเองกรีดยางไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ยางสวนเนี่ยปกติแล้วจะเป็นยางเปลือกบาง1251ลูกผสมนะครับ ก็คือปลูกหลายๆพันธุ์มารวมกันนะครับ ทีนี้ในการปลูก 251 เนี่ยมันจะได้น้ำยางเป็นพิเศษ แต่เราควรระมัดระวังในการกรีดนะครับ ต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะครับ ในการกรีดถ้ากรีดรีดเอาน้ำยางเยอะนะครับ ยางผลภาคหน้ามันก็จะไม่มีน้ำยางให้เราค่อนข้างจะมีมั่งไม่มีมั่งนะครับ เข้าข่ายสำหรับคล้ายๆกับยางตายนึ่ง แต่มันก็ยังพอกรีดได้นะครับ ได้ผลผลิตมาพอสมควรนะครับ ทีนี้เราต้องกรีดด้วยบำรุงด้วยนะครับ ตรงนี้เข้าที่มีดที่ 3 ของการเบิกกรีดนะครับ สมพรจะมาแนะแนวทางสำหรับเพื่อนๆจะสนใจนะครับ เทคนิคกับสมพรที่ออกคลิปไปนั้นๆนะครับเผื่อได้นำไปปรับใช้นะครับ คนที่ถูกใจฝากแชร์ด้วยนะครับไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของทางช่องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ทำ ช่องนะครับ ก็จะมีฝ่ายตัดต่อนะครับ ฝ่าย on air คลิปมือกล้องนะครับ แล้วก็มีทุกอย่างที่ตั้งเวลาเกี่ยวกับ ผลงานของทางช่องหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สมพรกรีดไปที่ 3 มีดนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ หยุด 3 มีด สมพรกรีด 3 มีดหยุดนะครับ ตั้งแต่เบิกกรีดมา 3 มีดหยุดนะครับ มีดที่ 3 นะครับ ยางจะได้ประมาณนี้นะครับ สมพรจะบอกเลยครับ ยางจะได้ประมาณนี้เกือบเต็มถ้วยนะ สมพรทำหยอดกรดด้วยแล้วก็ไม่หยอดกรดด้วยนะครับ เป็นการทดลองเพื่อทำคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว FC ชาวเกษตรกรสวนยางที่เป็นมือใหม่แล้วก็เป็นมือเก่าที่อยากจะลดต้นทุนนะครับ เราอย่าลืมว่ายางลดก็ลดลงราคาถ้าขึ้นขึ้นนิดเดียวนะครับ ทีนี้ประหยัดราคาได้เจตจำนงหนึ่งในนั้นนะครับ ต้องคงไว้ด้วยความสะอาดนะครับ ยางต้องมีผลผลิตที่ดี แล้วก็มีคุณภาพที่ดี ส่งผลราคาให้เราเพราะเราเป็นชาวเกษตรกรสวนยางนะครับ สมพรบอกตรงๆเลยการกรีดแบ่งครึ่งเจ้าของสวนได้เยอะเราได้เยอะนะครับ ไม่อยากขาดงานไปไหนเนาะถ้าฝนตกเราหยุดนะครับ เพื่อบำรุงต้นยางนะครับ ทีนี้ได้ประมาณนี้นะครับ สมพรจะเว้นไว้ 3 ต้นนะครับ นี่คือ 3 มีดกรีดนะครับ 3 มีดนะครับ ที่กรีดได้ 3 มีดนะครับ 4 มีด 5 มีด 6 มีดเต็มนะครับ สมพรบอกเลยเต็มเดี๋ยวสมพรจะโชว์ให้ดูนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ให้ครบ 6 มีดก่อนนะครับผมทีนี้เรามาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ 3 มีดแล้วหยุดแล้วนะครับงดแล้ว แต่ต้นต่อไป 3 ต้นนะครับ ที่สมพรไว้ทำคลิป เพราะวันนี้เป็นวันเข้ารอบเรามาทำคลิป คลิปต่อไปสมพรจะอัปเดตราคายางพารานะครับสำหรับกลุ่มเขาจะแจ้งมาวันนี้บ่าย 2นะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพอรู้ราคาปุ๊บสมพรจะแจ้งเลยนะครับ แจ้งราคามาอยู่ที่หน้าสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่หน้าสูงลำต้นขนาดเท่ากันนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ปานกลางนะครับ พอกรีดได้นะครับ ทีนี้เปลือกยางนี่3มีดนะครับมันก็จะกรีดง่ายแต่ทีนี้เรากรีดคลิปที่แล้วเป็น2มีดนะครับประมาณนี้นะครับ2มีดได้ประมาณนี้นะครับหน้าสูงนะครับหน้าสูงเป็นธรรมดายางพาราออกน้อยกว่าหน้าต่ำนะครับผมมานะครับ มีดนี้ไม่ได้รับนะครับวันนี้เป็นวันเข้ารอบนะครับ นี่นะครับจับตามถนัดนะครับสมพรเรียนรู้แบบจับตามถนัดนะครับกรีดอย่าให้เข้าชิ้นไม้นะครับนี่นะครับ นี่ วันที่เข้ารอบของการหยุดยางเปลือกยางจะแข็งเป็นพิเศษนะครับไม่นิ่มนะครับ กรีดเวลา 10 นาฬิกานะครับ10 นาฬิกานะครับผมมานะครับนี่นะครับทีนี้เราไปดูหน้าเสมอนะครับไม่ต่ำมากไม่สูงมากพอก้มได้นะครับพอก้มได้นะครับ อีกประมาณ 2-3 ต้นนะครับผม 2-3 ต้นเรามาเรียนรู้ด้วยกันเนาะว่าน้ำยางออกเยอะออกมากออกน้อยนะครับ เหล่านี้นะครับไว้แค่4ต้นเพื่อทำคลิปเท่านั้นนะครับมาต้นเล็กนะครับต้นเล็กจะออกน้อยนะครับต้นเล็กจะออกน้อยนะครับผม นี่เลยนะครับ พอเราวางมีดที่3เนี่ยสมพรเคยบอกมีดที่2ถ้าเทียบหน้ามันจะได้ประมาณนี้นะครับนี่ไม่ฉีกที่เส้นนะ ไม่ฉีกที่เส้นนะครับมีดที่3นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับพอ2มีดมีดที่3จะได้มีดที่2ที่คลิปที่แล้วได้ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับไม่ถึงท่อน้ำยางเห็นไหมนะครับแต่มีดที่3นะครับการเทียบหน้าจะได้ประมาณนี้นะฮะเพราะข้างบนนี่สมพรจิกไว้เพื่อสาธิตนะครับ2มีด3มีดนะครับแบบนี้นะครับมันจะชนนะครับหน้าบนนะครับมีดที่2แต่ถ้ามีดที่3มาประมาณนี้เทียบหน้ากรีด5นะครับ4 5ลงมานี่จะกรีดง่ายนะครับการซอยนะครับจะบางขึ้นเปลือกยางจะนิ่มขึ้นนะครับในการกรีดผลผลิตก็จะได้เยอะขึ้นนะครับมันจะออกไปตามที่เรากรีดเข้ารอบนะครับจิก1 2 3แล้วนะครับ1 2 3เปลือกบางนะครับเพื่อที่กระตุก มีดนะครับบางๆนะครับแล้วให้ได้น้ำยางเต็มท่อออกทุกชั้นนะครับผมนะครับมาเรียนรู้ด้วยกันเอาบางๆนะครับ นี่นะครับช้าๆก่อนนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ช้าๆก่อนนะครับ คนที่จะกรีดยางให้คล่องต้องแต่งมีดและลับมีดเป็นด้วยนะครับถึงจะเข้าใจในการกรีดนะแล้วก็มาศึกษาชั้นของท่อน้ำยางศึกษาเปลือกน้ำยางนะครับเรียนรู้ไปแล้วก็ค่อยมาเรียนรู้การ ปลูกเพาะพันธุ์ยางแล้วเรียนรู้เพาะพันธุ์ยางพอเรียนรู้การปลูกยางเรียนรู้พันธุ์ยางเสร็จเราก็จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับการกรีดยาง ดูเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ใช่หมูนะครับจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายถ้าเราเรียนรู้ในการกรีดนะครับเรียนรู้ในการเพาะปลูกเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็จะเข้าใจง่ายนะครับคนอื่นก็โกหกเราไม่ได้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับจะฉีกให้ดูนะครับ เมื่อกี้ออกน้อยนะครับเมื่อกี้ดูเหมือนน้อยแต่ต้นนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า ต้นใหญ่ก็ออกเยอะ ต้นน้อยต้นเล็กก็ออกน้อยนะครับตามต้นสมต้นนะครับไม่เท่ากันนะครับเหมือนกับแก้วเหมือนกับถ้วยนะครับถ้าเราใส่ประมาณ 0.8 มันจะดูเหมือนเยอะ1 ลิตรนะครับหรือ 1,000 ซีซีมันก็จะดูน้อยลงกว่า 0.8 ถ้า 1,500 ซีซีนะครับมันก็จะดูเหมือน ได้น้อยนะครับแบบนี้นะครับยางมันก็จะกลมช้าแต่ที่จริงน้ำยางมันจะออกของมันตามปกตินะต้องวัดระดับของถ้วยที่เราใส่น้ำยางด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่นะครับสมพรจะแกะให้ดูนะครับนี่เห็นไหม2 มีดนะครับเมื่อกี้ที่เราดูตอนต้นคลิป3 มีดอันนี้2 มีดนะฮะ2 มีดนะฮะก็ครึ่งถ้วยนะฮะทีนี้เรากรีดเข้าไปใส่อีกนะครับกรีดไปใส่อีกการที่คนที่จะไม่หยอดน้ำกรดนะน้ำเลี้ยงคงไว้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ายางอ่ะมันแข็งไม่ทันเจ้าของสวนนี่อนุญาตให้หยอดน้ำกรดนะแต่ก่อนที่สมพรเคยทำช่องเขาไม่ให้หยอดน้ำกรดเพื่อรักษาหน้ายางแล้วก็รากยางเวลาฝนตกนะครับน้ำล้นลงมามันลงถ้วยนะครับลงถ้วยไปสู่รากยางทำให้ต้นยางเสียหายนะครับแต่เจ้าของสวนนี้เขาไม่บังคับเราพูดง่ายๆนะครับเขาไม่บังคับเราขนาดนั้นนะครับ มานะครับตรงนี้นะครับจิกเข้าท่อน้ำยางนะครับให้ถึงท่อน้ำยางนะครับอย่าให้เลย เข้าไปเนื้อเยื่อเจริญเติบโตนะครับพอจะเข้าชิ้นไม้นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับถ้าซอยช้าๆนะครับดูเหมือนจะกรีดไม่คล่องถ้าซอยเร็วก็จะกรีดคล่องนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับมันจะออกเต็มท่อนะครับทุกชั้นนะครับแล้วก็จากถ้วยลงสู่ท่อค่อยๆซึมนะครับน้ำยางนะครับถ้ากรีดกลางวันไม่เหมือนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ มานะครับผมจะพาไปดูอีก2ต้นนะครับ2ต้นเลย1 2 3 2ต้น2แถวเลยที่เว้นไว้นะครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเราชักเร็วนะครับมีดไม่เลอะน้ำยางนะครับแล้วก็ไม่ลบท่อไม่ปิดท่อน้ำยางมันจะค่อยซึมๆลงมาแล้วก็ไหลแบบนี้นะครับผมไหลแบบนี้นะครับ เราไปดูอีก2ต้นนะครับก่อนที่จะจากลาจากกันไปนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับต้นใหญ่ก็จะออกเยอะเห็นไหม จะออกเยอะถามว่าสมพรไม่ได้หยอดน้ำกรดนี่แข็งไหมนะครับมันอยู่ที่เทคนิคคนเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจดูคลิปสมพรนะครับตั้งใจดูคลิปสมพรว่าสมพรทำยังไงกรีดเที่ยวเดียวไปเที่ยวเดียวแล้วยางนี่มันจะแข็งไหม เราเข้ารอบมันจะแข็งนะครับยางนะครับซึ่งตอนนี้ไม่ซีเรียสกับหน้าฝนนะไม่เหมือนภาคใต้ภาคใต้ฝนตกตลอดไม่ได้กรีดด้วยนะครับภาคเหนือมีฤดูหนาวนะครับอีสานมีฤดูหนาวนะครับใต้ไม่มีฤดูหนาวนะครับแค่เย็นปกติตามท้องทะเลและอุณหภูมิเท่านั้นนะครับฝนกับร้อนนะครับลมด้วยนะครับภาคใต้นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ในเมื่อเข้ารอบของเขาก็คือพรุ่งนี้นะครับเขาจะแข็งให้เราเราก็จะแกะพริกได้ไม่เลอะเทอะนะครับไม่เลอะเทอะไม่เลอะมือนะครับตรงนี้นะครับแบบนี้นะฮะ นะครับคนไหนที่สนใจเข้ามาแชทคอมเมนต์อยู่ด้านล่างเดี๋ยวสมพรจะตอบให้ถ้าตอบไม่ทันจริงๆสมพรจะให้หัวใจแล้วก็ไลค์ไปก่อนตามคำคอมเมนต์แล้วสมพรจะมาทำคลิปคนที่อยากรู้ว่าสมพรทำไมถึงไม่ตอบคอมเมนต์เราเลยนะครับมาชมคลิปต่อไปสมพรจะตอบแบบรัวๆให้กับการทำคลิปไปเลยนะครับไม่แน่อะถ้าไม่ทันจริงๆหลายท่านจริงๆสมพรไลฟ์สดเข้ามาที่ไลฟ์สดแล้วสมพรจะตอบคอมเมนต์ที่ไลฟ์สดเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับคุยกันแชทกันตรงๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร้การเดินทางไม่ว่าจะเป็นไร้การกรีดยางไม่ว่าจะเป็นนั่งไร้นะครับสามารถถามได้สมพรจะตอบให้นะครับมานะครับแบบนี้นะครับเราชักเร็วหน่อยนะครับนี่ ไม่ต้องหนามากนะครับแบบนี้นะครับถ้าคนที่ดูในด้านบวกมันก็ดูยังไงมันก็สนุกดูยังไงมันก็ดูเข้าตาดูยังไงมันก็กรีดได้แต่คนที่ดูในด้านลบ แบบจะติจะวัดภูมิจะรองภูมิความรู้ตลอดยังไงก็ไม่ถูกตาพูดง่ายๆนะครับไปดูคอมเมนต์นะครับเราไปดูคอมเมนต์นะครับ ก็หนามั่งยางออกน้อยมั่งเป็นเซียนทำไมต้องกรีดเข้าเนื้อมั่งอะไรมั่งผมบอกเลยนะกรีดยางนะครับผมบอกเลยไม่มีใครเป็นเซียนนะครับ เข้าเนื้อกันทุกคนไม่มีใครมีเป็นเซียนเลยแต่เขาระมัดระวัง ให้โดนเนื้อไม้น้อยที่สุดนะครับ มาต้นสุดท้าย ขอแกะหน่อย เราบอกมันจะไม่แข็งถ้าไม่ได้หยอดกรดมันจะยืดแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิด6มีดปุ๊บมันจะแข็งนะครับผม นะครับ ยางแข็งนะไม่ใช่อย่างอื่นแข็งนะครับ นี่นะครับ มานะครับตรงนี้ต้นสุดท้ายซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ1 2 3 4นะครับแบบนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับโทรศัพท์บาง นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้เราไม่ต้องไปดูตอนที่จบคลิปว่าได้เยอะไม่เยอะเพราะเราดูตอนต้นมาแล้วนะครับคนไหนที่ถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด subscribe นะครับแล้วก็ติดตามรับชมคลิป ต่อไปนี้ด้วยนะครับแล้วก็การ subscribe จะมีประโยชน์ของท่านก็คือว่าท่านสามารถเป็น FC ได้ท่านสามารถอยู่กับเราอยู่กับช่องของเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดต่อการรับชมคลิปดีๆของทางช่องนะครับเพราะว่าสมพรนี่บอกตรงๆทางช่องคือคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ของทางช่องคือการกรีดยางนะครับการกรีดยางดูแลรักษายางอัปเดตราคายางพารา บอกเทคนิคสำหรับการกรีดยางคนที่เป็นมือใหม่อยากรู้ในสไตล์ของสมพรกรีดนะครับแล้ววันว่างสมพรไปไหนหากินไปตามภาษาหาอาชีพเสริมนะครับช่วงหน้าแล้งมีอะไรมั่งนะครับก่อนที่จะจากลาจากกันไปนะครับก็มีตัดดอกไม้กวาดมีรับออเดอร์งานต่างๆนานานะครับก็หมายความว่านะครับ มีคนรับซื้อขายของเก่าสมพรไปนะครับ เดินสายไปทุกที่ทุกเวลาที่สมพรไปสามารถทักแชทเข้ามาที่ห้องแชทของ Facebook ได้นะครับ คนที่จะมาให้กำลังใจกับ Facebook ของสมพรก็เปิดโหมดมืออาชีพไปแล้วนะครับ อยากจะติดตามรับชมก็สมพรก็ลงคลิปให้เกี่ยวกับยางพารารับซื้อของเก่าเช่นกัน แล้วก็มีของที่แหวกแหวกแนวๆที่เรามีอาชีพเสริมหาเห็ดหาหอนนะครับ ไปตามต่างๆนะครับ จากราราจากกันไปด้วยคลิปนี้พบกันคลิปหน้าอัปเดตราคายางพาราเนาะนะครับ เพราะว่าเขาจะขายแต่สมพรไม่ได้ขายนะ สมพรจะอัปเดตราคายางพาราลงให้นะครับ สมพรจะไปขายงวดหน้า งวดนี้ขายประมาณวันที่ 3 นะจ๊ะนะครับ วันที่ 3 เป็นวันศุกร์ไหมถ้าสมพรจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าสมพรพูดผิดคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะว่าไม่ได้ดูปฏิทินเลยนะครับผมก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าอัปเดตราคายางพาราครับ